สวัสดีครับ ทนายพรรคเม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law ก็จบไปแล้วกับการเลือกตั้ง ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างประกาศผลอย่างเป็นทางการ เอาเป็นว่าใครได้สสเขตที่ตัวต้องการก็ยินดีด้วย ใครพลาดไป ใครเลือกคนที่ไม่ได้ ก็มันก็ระบบประชาธิปไตยอะเนาะ ก็ต้องเข้าใจว่าเสียงส่วนมากก็ต้องชนะ เอาเป็นว่า เรื่องเลือกตั้งเนี่ย จริงๆผมก็คิดจะพูดอยู่หลายเรื่อง แต่ไม่อยากจะก้าวก่ายมาก มันเป็นประเด็นค่อนข้างจะเซนซิทีฟเลยช่วงนี้ ผมเลยเอาเรื่องนี้มาเล่าดีกว่า ไม่ใช่เรื่องเร็วๆนี้หรอก เรื่องมันเกิดมานานแล้ว เป็นเรื่องที่เกิดกับตัวผมเอง ผมโดนมิจฉาชีพหลอกเอง เฮ้ย ขนาดคุณทนายยังโดนเลย ใช่ มันมีโอกาสโดนได้ทั้งนั้น ความประมาท ความมักง่ายนิดเดียว มันก็มี เป็นเรื่องเกี่ยวกับการรับวัสดุ ส่งมาเก็บเงินปลายทาง อ่ะ เล่าเรื่องให้ฟังก่อน ก็คือโดยส่วนตัวผมก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าไง ก็แอบติดช็อปออนไลน์นิดหน่อยแหละ เพราะมันสะดวก แป๊บๆเดี๋ยวก็มีโค้ดส่งฟรีมาอีกแล้ว ก็อ่ะ ของกินใกล้หมด ซื้อขนม ซื้ออะไร ของใช้นิดๆหน่อย เอาเป็นว่ามันก็สะดวกกว่าไปเดินห้าง เราซื้อนิดซื้อหน่อย มีส่งฟรีด้วย อ่ะ ซื้อรถใหญ่หน่อยก็ได้ มันจะได้ส่วนลดก็ว่าไป เอาเป็นว่าผมเป็นคนที่สั่งของออนไลน์เป็นนิดอยู่แล้ว สัปดาห์นึงเนี่ย เดือนเดือนนึงเนี่ย ใช้โค้ดส่งฟรีครบแน่นอน ผมนี่ Gold Member ก็เรียกว่ากลางๆ ยังไม่ถึงกับแบบติดการช็อปขนาดนั้น แต่ว่าก็ ก็เริ่มแล้วเลยเนาะ Gold Member แล้วของ Shopee ก็มีโค้ดส่งฟรีเรื่อยๆ สั่งทุกเดือน ส่วนใหญ่ก็เป็นของใช้ของกินของสัตว์เลี้ยง วนๆอยู่แถวนี้แหละ เอาเป็นว่าสั่งปกติอยู่แล้ว แล้วเมื่อก่อนเนี่ยผมจะใช้เป็นการจ่ายเงินปลายทาง คือด้วยความที่สมัยก่อนนะเราไม่เชื่อใจ เราต้องได้ของก่อนเราถึงจะยอมจ่ายเงิน ความคิดเป็นอย่างนั้นไง เราก็ใช้บริการในการจ่ายเงินปลายทาง คิดว่าไอ้การจ่ายเงินปลายทางเนี่ยไม่โกงแน่ๆ ของมาถึงเราแน่ๆ เอาเป็นว่าผมก็มักจะสั่งแบบจ่ายเงินปลายทางตอนนั้นเนาะ วันดีคืนร้าย ก็มีของมาส่งที่ออฟฟิศผมนี่แหละมากดกิ่งออฟฟิศ พอดีพอดีผมติดสายลูกค้ากำลังคุยกันเรื่องค่อนข้างซีเรียสเลย อ่ะ ก็คดีอาญาเนาะ มันถึงคุกถึงตาราง เรื่องมันแบบเราต้องมีสติต้องตั้งใจฟังลูกค้า ก็เลยแบบเนาะกำลังกำลังติดสายอยู่เนี่ยเขาก็กดกิ่งก็ ก็อ่ะสักครู่นะครับ เดินออกไป ครับผมส่งวัสดุครับ มีเก็บเงินปลายทาง สองร้อยบาท อ่ะ เราก็ อ่ะสองร้อยบาท มีในกระเป๋าตังค์อยู่แล้วอ่ะหยิบให้ไปสองร้อยบาท กลับมานั่งคุยกับลูกความจนจบ คุยโทรศัพท์ไม่ได้คุยแบบ physical ไม่ได้มาที่สำนักงาน คุยกันจนจบเกือบครึ่งชั่วโมงหลังจากที่รับของมาแล้ว เราก็สงสัยพัสดุ เอ๊ะ อะไรเราสั่งอะไรมาวะ คือ ไม่ได้เอะใจตอนนั้นก็ก็รีบเงินแม่งก็ไม่เยอะ เปิดออกมาเป็น น้ำยา อะไรวะ มันมันจะชื่อเวอร์เวอร์หรูหราอลังการไฮโซนิดนึงอะแพลตินัม อะไรสักอย่าง น้ำยาขัดอลูมิเนียม แล้วแล้วกูมีอลูมิเนียมอะไรให้ขัดวะ รถกูก็มีอลูอยู่หน่อยนึงตรงกระจังหน้า เฮ้ย ไม่ได้สั่ง ผมไม่ได้สั่งไอ้ของชิ้นนี้มา ขวดแม่งแค่เนี้ย ขวดขวดไม่สูงก็พอปากกาเนี่ย แต่อ้วนหน่อยนึง น่าจะประมาณร้อยมิลลิลิตรไม่ถึงไม่ถึงห้าสิบมิลลิลิตรประมาณนั้น หลอด หลอดนิดเดียว สองร้อยบาท ไอ้เงินน่ะ ไม่เสียดาย แต่โดนลูบผมนี่แม่งยอมไม่ได้ เป็นป่ะเป็นป่ะ คนเราบางทีอ่ะ เงินมีเว้ย แต่มาหยามกันอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่อง วันนี้ก็เลยจะเอาเรื่องมาแชร์ให้ฟังว่า ทนายปฏิบัติการอย่างไรบ้าง หลังจากโดนโกงไป สองร้อยบาท ได้เงินคืนด้วยอะ เฉลยตอนจบ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วก็จะได้เป็นแนวทางให้พี่ๆน้องๆที่โดนเคสแบบเดียวกันเนี้ย ไอ้การโดนหลอกรับของปลายทางแล้วเราไม่ได้สั่งมาเนี่ย เสียเงินปลายทางให้กับคนส่งพัสดุไปแล้ว มันสามารถจะมีแนวเอาคืนอะไรได้บ้าง ก่อนอื่นเลย คิดอะไรไม่ออก ไปแจ้งความไว้ก่อน หนึ่งนะ แจ้งความ การที่คุณไปแจ้งความ คุณโดนกระทำความผิดอาญาแล้วคุณไปแจ้งความ อย่างน้อย หนึ่งเลยนะ มันจะทำให้อายุความสะดุดหยุดลง เราแจ้งความแล้ว มันก็ไม่หมดอายุความ ไอการฉ้อโกงเนี่ย มันเป็นความผิดต่อบุคคล แปลว่าอะไร แปลว่าคุณต้องแจ้งความภายในสามเดือน ถ้าสามเดือนหลังจาก กฎหมายเขียนอย่างนี้ หลังจาก ทราบหรือควรทราบ ถึงการกระทำความผิดอาญานั้น ใช้ว่าควรทราบด้วยนะ แปลว่าไม่ใช่ว่าคุณจะอ้างว่ากูเพิ่งทราบเมื่อไหร่ก็ได้ อย่างเงี้ย ผมรับของมาผมแกะกล่องผมก็ต้องรู้แล้ว วันนั้นคุณก็ต้องควรรู้แล้วหรือเปล่าว่าคุณโดนโกง ภายในสามเดือนถ้าคุณไม่ไปแจ้งความ จะทำให้เสียอายุความในการแจ้งความทันที ไม่แจ้งความร้องทุกข์ภายในสามเดือนนะ จบเฮง่ายๆเลย คุณทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่หนึ่งไปแจ้งความ โดยการไปแจ้งความ เราก็เอาเรื่องที่เราโดนมานั่นแหละ ไปบอกให้ตำรวจฟังเดี๋ยวตำรวจ พูดให้ถูกก็คือพนักงานสอบสวน เขาก็จะหาข้อหาใส่ให้เอง แต่ไอการโดนหลอกจะหลอกท่าไหนจะนั่งหลอกนอนหลอกตีลังกาหลอก มันคือข้อหาฉ้อโกง ผู้ใดโดยทุจริตหลอกลวงผู้อื่น โดยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ ปกปิดข้อเท็จจริง ซึ่งควรบอกให้แจ้ง หรือโดยการหลอกลวงดังว่านั้นได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวง ผิดฐานฉ้อโกง คุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นหรือทั้งจำทั้งปรับ เอาเป็นว่า จำง่ายๆ คุณโดนหลอกเสียเงิน เสียของเสียอะไรก็ตาม เสียทรัพย์สิน ทรัพย์สินเนี่ยจะเป็นเงิน จะเป็นข้าวของของใช้ปากกาแท่งเดียวก็เป็นทรัพย์สินแล้ว หรือแม้กระทั่งทรัพย์สินดิจิตอล ไฟฟ้าโดนลักไฟฟ้า โดนต่อไฟฟ้า มีความผิดอาญาลักทรัพย์ เพราะไฟฟ้าเป็นทรัพย์สิน ทรัพย์สินคืออะไร อะไรที่มันมีมูลค่า ไอ ดี เกม จริงๆแล้วเป็นทรัพย์สิน แต่ผมแนะนำน้องๆไปหลายคน น้องๆบอกตำรวจบอกว่ามันไม่ใช่ทรัพย์สิน มันไม่มีมูลค่า มันจะเป็นไปได้ยังไงไม่มีมูลค่า เขาก็ซื้อขายกันอยู่ในตลาด เอาตลาดให้เขาดูสิเนี่ย เห็นไหมมันมีราคา ขนาดปากกาแท่งเดียวยังเป็นทรัพย์สินเลย ไอ ดี เกมเนี่ย บาง ไอ ดี ขายกันหลักหมื่นหลักแสน หลักล้านก็ มีให้เห็นกันมาแล้ว มันจะไม่เป็นทรัพย์สินได้อย่างไรนะ ทรัพย์สินเราเสียทรัพย์สิน จะเสียโดยการอะไรก็ตาม มีความผิดอาญาทั้งหมด มันจะมีลักทรัพย์ก็คือโดนขโมยยักยอก เราฝากไว้ให้เขาแล้วเขาเอาไป ต่างกันนิดเดียวต่างกันที่ใครครอบครองอยู่ แล้วก็มาเรื่องฉ้อโกงโดนหลอกเอาไป อ่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อหาฉ้อโกง ผมก็ไปแจ้งความ แล้วก็ระบุ ให้ตำรวจเนี่ย ออก เรื่องทำหนังสือให้ตำรวจทำหนังสืออายัด ส่งไปที่ จำไม่ได้ว่าเคอรี่หรือเปล่า น่าจะเคอรี่สมัยนั้นเคอรี่ดังสุดมันมันมันมีไม่กี่เจ้าสมัยก่อนมันยังไม่แข่งกันขนาดนี้น่าจะเคอรี่ เฮ้ยเคอรี่หรือเจ็ตวะ จำไม่ได้จำไม่ได้ เอาเป็นว่า ไม่บอกชื่อดีกว่าเดี๋ยว ไปลามปามเขาเสียชื่อเสียงอีกเอาเป็นว่า เป็นผู้ส่งวัสดุรายหนึ่งแล้วกันก็ผมก็ออกหนังสือให้ ว่าขออายัดบัญชีของ ตัวผู้รับสินค้าผู้ขายสินค้าผู้ส่งสินค้าเนี่ย ไม่ให้โอนให้ผู้ขายสินค้าเพราะว่าตามหลักการถ้าเราสั่งของเรา มาเก็บเงินปลายทางเนี่ยจ่ายเงินไปแล้วเงินมันต้อง ไปเข้าบัญชีส่วนกลางก่อนแล้วก็ ถึงจะต้อง โอนให้ตัวผู้ที่ส่งมา เพราะฉะนั้น วันนั้น ผมได้รับพัสดุดังกล่าวช่วงบ่ายบ่ายโมงบ่ายสอง ผมวิ่งไปสถานีตำรวจ เนี่ย ที่สำนักงานเนี่ยมันอยู่ใกล้กับสน.คูคตนิดเดียวเดินข้ามถนนถึงเลยประมาณ สี่ห้าร้อย เมตร ก็ขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าไปแม่งต้องแต๊กไปเนี่ยใกล้ๆไปแจ้งความแจ้งความเสร็จได้หนังสือมา ผมก็เช็คกับทาง บริษัทขนส่งว่าเฮ้ย ตอนนี้ผมโดน ฉ้อโกงผมโดนหลอกส่งพัสดุเก็บเงินปลายทางผมเสียเงินไป สองร้อยบาทน่ะมันไม่เยอะหรอก แต่มันแค้นมันเจ็บใจหนึ่งเลยผมดำเนินคดีฉ้อโกงมีโทษคุกอย่างที่บอก สองเงินกูก็ไม่ให้เงินสองร้อยบาทก็คือเงินกูกูไม่ให้ เสีย เสียเวลากูก็ไม่ยอมอ่ะ ก็ก็เป็นคนดื้อนิดนึง เอาเป็นว่า จริงๆปล่อยวางได้ก็ดีกว่าเนาะแต่เราเรารู้สึกเราถูกลูบคม บาทเดียวกูก็ไม่ยอมนาทีนั้น อ่ะสองร้อยบาทกูก็ไม่ยอมผมก็ให้ตำรวจออกหนังสือให้ แล้วก็บุกไปที่สาขาเขาเลย ไปที่สาขาเขาบอกว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปจ้างทางตัวโกดัง เพราะเดี๋ยว รูปของเนี่ยพอส่งเสร็จเขาจะไปรายงานตัวที่โกดังกัน ไปเอาเงินไปให้ที่โกดัง แล้วพอปิดจ็อบปิดวันเนี่ยเขาจะโอนไปส่วนกลาง ซึ่งถ้าโอนไปส่วนกลางแล้วเนี่ยเรื่องยากแล้วจะเสียเวลา เพราะฉะนั้นถ้าจะ ทำอะไรก็ทำตอน มันกำลังเกิดเพิ่งเกิดเหตุ หนึ่งเราจำเรื่องได้ สอง เงินมันยังไม่ไปไหน มันยังอยู่กับคนที่มาส่ง เอาเป็นว่าตอนแรกผมไปสาขา สาขาบอกว่าต้องไปติดต่อที่ส่วนกลาง ส่วนกลางเนี่ยมันเป็นโกดัง อยู่ในหลืบในซอยเลยอยู่ ลึกๆเข้าไปในคลองสองเนี่ย ก็เป็นโกดังเก็บสต็อกสินค้าที่คนส่งมาเลย ไปแจ้งเขาเอาหนังสือไปแจ้ง เขาก็ติดต่อกับทางคนที่มาส่งให้เรา แล้วก็ทำเรื่องคืนเงินให้ทันที อันนี้โชคดี ไหวตัวทัน ไหวตัวเร็ว แล้วก็ดำเนินการได้รวดเร็ว เขาก็บอกเดี๋ยวหนูทำเรื่องตีคืนให้เลยแล้วกัน แล้วก็ให้เงินคืน อ่ะ สรุปว่าขั้นตอนการแก้ไขคือหนึ่ง ไปแจ้งความ สอง เอาหนังสือ จากการแจ้งความไปให้บริษัทขนส่ง ยิ่งเร็วยิ่งดี เพราะว่าถ้าเขาโอนเงินให้ส่วนกลางแล้ว จะทำเรื่องถอนมายาก นะ ทำให้ได้อย่างนี้ นี่คือขั้นตอนการแก้ไขซึ่ง แม่งไม่สนุก แม่งเสียเวลา ผมจำได้กลับมาบ้านวันนั้นก็บ่ายสี่บ่ายห้าแล้ว เหนื่อยแล้วร้อนชิบหายเลยแดดประเทศไทยอย่างที่คุณรู้ ปกติเปิดแอร์อยู่ห้องแต่ไปลำบากลำบนอยู่นอกบ้านเพื่อเงินสองร้อยบาท เอา เอาเรื่อง ไม่คุ้มหรอกแต่ว่าสะใจ ก็ จริงๆก็คดีมันคงจมไปแหละ แต่เงินนั้นได้คืนแล้วแน่นอน แจ้งความแล้วก็ยังเงียบอยู่ ไม่ ไม่เห็นจะติดต่ออะไรมา ตำรวจก็เป็นซะอย่างเงี้ยบางที อ่านว่าผมไม่บ่นมาก แต่มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันในวันนี้ ว่าเฮ้ยสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง ผมที่ค่อนข้างจะมีภูมิคุ้มกันเยอะ ผมอ่านข่าวเยอะ ผมเจอมาเยอะ เจอในฐานะทนายอะเนาะ มีคนโดนโกงมาพูดมาหลอก มันก็ยังพลาดเลย เพราะเห็นว่าเงินมันน้อย เราก็เลยไม่ได้เช็คละเอียด เฮ้ย มันมาจากแอปไหนวะ เราก็เห็นเป็นบริษัทขนส่งพัสดุทั่วไปที่เราก็สั่งของสั่งสินค้าออนไลน์มาอยู่แล้ว เอาเป็นว่า วันนี้แชร์ประสบการณ์เรื่องนี้กันเท่านี้ ถ้ายังไง ไม่โดนโกงเสียเลยจะดีกว่า ดีกว่าวัวหายแล้วมาล้อมคอก แต่ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ว่า เนี่ยเป็นเคสที่ผมเจอกับตัวที่วัวแม่งหายเว้ย แต่ไปต้อนไปเรียกเอาวัวคืนมาได้ เออ ก็ยัง ก็ยังสามารถทำได้ อาจจะยังไม่สายเกินไปถ้าเพิ่งโดน สำหรับวันนี้ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ เห็นว่าคลิปมีประโยชน์ อยากแชร์อยากให้คนเห็นเยอะๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ลงความคิดเห็นมาให้ผมฟังหน่อย เฮ้ย ผม ผมพลาดได้ยังไงวะ คุณเคยโดนหรือเปล่า การส่งของปลายทางแบบหลอกเอาเงินแบบนี้ อ่ะ วันนี้ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ